เดี๋ยวแป๊บนึงรอสัญญาณอินเทอร์เน็ตแป๊บนึง
ติดไหม
ทุกคนพร้อมนะคะ
อ๋อติดไม่ออยใช่ไหมอ๋อไม่ออยครับ
อ่าถอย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 แป๊บนึงแป๊บ
โอเค
ห้า
สวย
แป๊บนึงนะสัญญาณเน็ต
โอเคได้
ได้กันทุกคนไหมได้กันแล้วนะ
ได้ได้ได้ไหม นี่ก็พูดพูดดังนิดนึงนะครับ
เอาที่มุม เอาที่มุมตรงสวย
ค่ะ
อ่ะห้าสี่สามสองค่ะ
ได้ครับ
อยากถามความรู้สึกค่ะวันนี้ที่ได้ร่วมน้อมจิตน้อมใจกันมาส่งเสด็จพระพันปีหลวง
ค่ะก็ วันนี้เป็นวันที่เราตั้งใจกันมานะคะกลุ่มเรานะคะตั้งแต่เมื่อวัน ที่ทราบข่าวเศร้าของแผ่นดินนะคะก็ตั้งใจจะมาส่งเสด็จกันวันนี้ด้วย ตั้งแต่ดูถ่ายทอดสด นะคะตรงรถพระราชพิธีมาไม่ถึงก็ ใจหายมากๆรู้สึก ใจเจ็บนะคุณท็อปเนาะ
ก็บอกว่าจริงๆแล้ว มันเราอยู่ในแผ่นดินของท่านนะคะมาตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้าแล้วก็มา พอ ส่งพระพันปีหลวงเราก็ต้องมามันเป็นจิตเราเขาก็จะบอกเองค่ะว่ามันมันเป็นความแสดงการกตัญญูต่อท่านแล้วก็เป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ท่านมีมาตลอด ที่เราอยู่ในแผ่นดินของท่านนะเราไม่เคยได้รับอะไรที่มันเป็น
ครับ
พลังงานอะไรที่มันเป็นด้านที่เราทำร้ายคนไทยเลยมีแต่พลังงานที่ดีงาม เป็นพระเมตตาอย่างสูงสุดเราก็อยากจะมามาน้อมใจเราน้อมกายเราส่งท่าน
ส่ง ค่ะพวกเราเกิดในรัชสมัยของพระองค์ท่านนะคะตั้งแต่เกิดมาเราก็เจอพระองค์ท่านตั้งแต่แรกเกิดจนวันนี้มาส่งท่าน ก็เป็นความรู้สึกซึ่ง เสียใจ นะคะเหมือนขาดแม่แม่แผ่นดินไปนะคะก็เสียใจแล้วก็ยังเวลาพูดถึงเราก็ยังรู้สึก เศร้าแล้วก็รู้สึกเสียใจตลอดเวลานะคะ
ก็ ตื่นเช้ามาเป็น เมื่อวานนี้เป็นวันที่เศร้ามากๆเพราะว่าคือพี่ก้องโทรไปตอนก่อนเที่ยงคืนไม่ได้รับโทรศัพท์ นอนเร็วพอตื่นเช้ามาก็กดโทรศัพท์ดูก็เห็นแถลงการณ์โหแบบน้ำตาร่วงอ่ะเพราะว่าเราเห็นพระราชกรณียกิจของท่านตั้งแต่เราเป็นเด็กนะคะตั้งแต่เราจำความได้เราก็เห็นท่านทรงงานมาตลอดทั้งสองพระองค์ เป็นภาพจำนะคะเป็นเป็นสิ่งดีๆที่ท่านสร้างไว้ให้พวกเรา มาถึงตอนทุกวันนี้นะคะแล้วก็ เสียใจมากๆ
พอวันนี้ตอนที่รถพระบรมศพเคลื่อนมาถึงที่พวกเรานะคุณท็อปเนาะ เราคุณท็อปก็นั่งสมาธิตลอด
ก็ คือต้องบอกว่า เราไม่มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจะถวายท่านนะนะคะความจงรักภักดีนะมันล้นอยู่ในหัวใจเราอยู่แล้วแต่สิ่งที่เราจะทำถวายท่านได้ในฐานะ คนไทยที่เรามีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เราก็ส่งส่งบุญของเราถวายพระพรให้กับท่านส่งท่านไปสู่สวรรคาลัยได้เท่าที่สติปัญญาแล้วก็ความสามารถเราจะพึงทำได้นะคะในฐานะประสบนิกรที่จงรักภักดีอย่างสุดหัวใจค่ะ
ค่ะถึงถึงแม้รถพระบรมศพจะเคลื่อนมาเร็วช้านะคะก็เป็นโมเมนต์ซึ่งเราอยากจะจดจำความรู้สึกนี้เอาไว้ในชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งชีวิตของพวกเราซึ่งยังมีชีวิตอยู่นะคะก็อยากจะจำความรู้สึกอันนั้นไว้แล้วก็อยากจะ ได้ส่งท่านสู่สวรรคาลัยได้ไปแบบอยู่สวนชาลัยแบบอยู่บนสวรรค์นะคะ
บางคนมารอตั้งแต่เมื่อวาน
ค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างเราเห็นแบบคนใจเนาะเหมือนแบบคนไทยเนาะก็ใจแบบใจเป็นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะใจเดียวกันความรู้สึกเดียวกัน
ค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าจริงๆแล้วข่าวของพระองค์ท่านเนี่ยค่อนข้างจะฉุกละหุกมากเพราะพวกเราเนี่ยไม่เคยได้ยินข่าวของพระองค์ท่านมาสองสามปีแล้วไม่ไม่ได้เห็นภาพเราคิดถึงพระองค์ท่านรู้กันอยู่ในใจได้แต่เอารูปเก่าๆออกมาเวลาที่ครบรอบวันแบบเฉลิมพระชนมพรรษานะคะแล้วพอมารู้ข่าวท่านอะความรู้สึกแรกเรารับได้แหละในเรื่องของสังสารวัฏเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดาของโลกแต่ว่าสิ่งที่มันทำให้เราย้อนรำลึกถึง พระมหากรุณาธิคุณพระราชกรณียกิจสิ่งต่างๆที่ท่านทำมาโดยตลอดตั้งแต่เราลืมตามาบนโลกใบนี้เราบอกว่าเฮ้ยเราจะทดแทนท่านได้ยังไงอะนะคะเพราะนั้นเอ่อเราภาพต่างๆมันกลับมาโดยเราไม่ต้องมานั่งย้อนดูสารคดีอะไรหรอกมันกลับมาในในใจเราอยู่ เรารู้อยู่ว่าท่านทำอะไรให้เราพระเมตตาของท่านนี่มันแผ่ไพศาล
ท่านทำอะไรบ้าง
รอยยิ้มของพระองค์ท่านเนี่ยเป็นความอบอุ่นของคนไทยมาตั้งแต่เราเด็กๆเห็นท่านยิ้มนะคนเราเราเนี่ยอยู่ไกลๆแต่ก่อนพวกพี่อ่ะไปเข้าเฝ้าโดยการแบบเอ่อขบวนพระยุหยาตราทางชลมาร ซื้อตั๋วไปดูเห็นพระองค์ท่านอยู่กลางน้ำไกลๆนะแต่มันอิ่มเอิบในใจเพราะนั้นเราบอกว่าเรารู้ว่าความรู้สึกนี้ทำไมจิตมันพาให้เราต้องมาวันนี้นะคะเพราะเรารู้เราสำนึกในในพระมหากรุณาธิคุณยังไงเราก็ต้องมานี่ก็เป็นแบบสิ่งหนึ่งที่คนไทยในที่เกิดในแผ่นดินของท่านนะนะคะ คงจะรู้สึกไม่ต่างกัน
ค่ะเราส่วนพี่ก้องเองพี่ก้องภูมิใจนะคะในการเกิดเป็นคนไทยแล้วก็อยู่ภายใต้ เอ่อร่มโพของพระองค์ท่านทั้งสองพระองค์แล้วก็ในหลวงองค์ปัจจุบันรัชกาลที่สิบรู้สึกภูมิใจเวลาที่เราได้ไปดูข่าวเห็นพระพันปีเสด็จไป ในต่างประเทศแล้วก็ทำให้คนต่างประเทศยอมรับประเทศไทยได้เห็นความเป็นคนไทยมรดกวัฒนธรรมไทยนำเอาศิลปวัฒนธรรมของไทยไปเผยแพร่มันคือความภูมิใจที่ทำให้รู้สึกว่าเนี่ยแหละนี่คือคนไทยประเทศไทยสยามประเทศซึ่งทุกคนต้องรู้ว่าเนี่ยคือมรดกที่เรามีรากเหง้ามาและไม่เหมือนคนอื่นไม่เหมือนชาติอื่นนะคะ
แล้วที่ภูมิใจที่สุดก็คือเรามีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะในหลวงพระราชินีเนี่ยทรงทำเรื่องพวกนี้แทนเราในยุคที่โลกโซเชียลไม่เคยจะแบบว่าทำให้คนในโลกนี้ได้รู้จักประเทศไทยดีสักเท่าไหร่แต่ท่านทำให้คนยอมรับประเทศไทยของเรายอมรับคนไทยยอมรับอารยธรรมวัฒนธรรมของเราที่มีมาอย่างยาวนานและสูงส่งนะคะให้เราได้ภูมิใจในความเป็นไทยเพราะนั้นเนี่ยบุญคุณอันนี้เราก็ไม่เคยลืมแล้วสิ่งที่ท่านทิ้งไว้ให้พวกเราในหัวใจคนไทยทุกคนนั่นก็คือความรักความเมตตาเพราะนั้นทำไมประเทศไทยถึงเป็นสยามเมืองยิ้มทำไมประเทศไทยใครมาก็ประทับใจและรักในน้ำใจความเป็นไทยเพราะว่าเรามีพ่อแม่ของแผ่นดินที่รักและเมตตาพวกเราจนมันกลายเป็นนิสัยคนไทยเพราะเราได้รับความรักจากพระองค์ท่านเหมือนลูกที่ได้รับความรักจากพ่อแม่เต็มอิ่มเราก็มีความรักที่จะเผื่อแผ่ให้คนอื่น
ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ
มรดกที่ท่านทิ้งไว้ให้คนไทยอะค่ะ เราถ้ามีโอกาสอะค่ะที่อยากสานต่อหรือถ้ามีโอกาสอยากจะแบบตรงทำตรงไหนบ้างเพื่อระลึกถึงพระองค์ท่านตลอดไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่ปูก่อน
ก็ เกี่ยวกับผ้าไทยศูนย์ศิลปาชีพ
ค่ะ
นะคะอันนี้ที่เห็นชัดๆเลยท่านอนุรักษ์ผ้าไทยแล้วก็ท่านรับซื้อจากชาวบ้านทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็มาขายในราคาที่ทำให้พวกเราจับต้องได้เพราะว่าพี่จะซื้อเป็นประจำที่ของศูนย์ศิลปาชีพนะคะผ้าไหม แล้วก็โขนพระราชทาน นะคะความเป็นไทยที่ท่านยังทรงแบบ อนุรักษ์ไว้นะคะทำให้มันไม่หายไปจากไปจากความทรงจำของพวกเรานะคะ
ค่ะพี่ท็อป
พี่ก็จะเป็นพระสงฆ์พระสงฆ์นิกรที่ดีนะถึงแม้พระองค์ท่านทั้ง ทั้งพ่อของแผ่นดินแม่ของแผ่นดินเราตั้งแต่แผ่นดินในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านจะจากเราไปแล้วแต่เราก็ จะเป็นพระสงฆ์นิกรที่ดีทำตัวให้ดีเหมือนกับเมื่อวันหนึ่งท่านมองลงมาเราจะอยู่ตรงไหนก็ตามเหมือนพ่อแม่ที่แบบเห็นลูกไม่ได้ออกนอกลู่นอกทางเราจะเป็นคน คนดีของแผ่นดินนะนะคะเราจะเป็นคนที่ไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะคะเราก็เนี่ยแค่เราทำหน้าที่ของเราเป็นคนดีเราก็ได้ตอบแทนบุญคุณพระองค์ท่านได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแล้วค่ะ
ค่ะแต่พี่ก้องเองมรดกที่ท่าน ทิ้งไว้ให้เราอะนะคะนั่นคือความเป็นคนไทย
ค่ะ
ความเอกลักษณ์มรดกทุกในแง่ของทุกแง่แง่ของที่พระองค์ท่านทำไว้หมดเลย
ค่ะ
อยากให้ รุ่นลูกรุ่นหลานนะคะได้ภูมิใจนะคะว่าอันนี้คือมรดกของคนไทยคนไทยไม่เหมือนชาติอื่นและไม่มีชาติอื่นเหมือนคนไทยเพราะฉะนั้นภูมิใจไว้เลยนะคะว่าเราอะมีชาติไทยมีศาสนาเรามีพระมหากษัตริย์นะคะที่เรียกว่าเพียบพร้อมทุกๆอย่างดีใจเถอะค่ะเราเกิดเป็นคนไทยและอยู่ในประเทศไทยค่ะ
ถวายงาน
ค่ะพี่ก้องเคยเจอเคยเคยได้เฝ้าพระองค์ท่านตอนงานโครงการหลวงนะคะ
ค่ะ
แล้วก็อีกอีกอีกสักสองสามงานก็ ทุกครั้งที่พระองค์ท่านยิ้มแล้วก็พระองค์ท่านทรงเอ่ยถามหรืออะไรต่างๆนานากับคนอื่นนะครับไม่ใช่กับพี่ก้องนะคะ
ค่ะ
แล้วพระองค์ได้ยินพระสุรเสียงมันจะมีความสุขมีความสุขแล้วก็ปิติแล้วมันก็เป็นความสุขมันเหมือนมีน้ำเย็นมาชโลมอยู่ในใจมันคือความสุขที่เราได้รับพลังอันดีงามมาอยู่ที่ตัวเราอะค่ะมันคือความสุขจริงๆที่เราได้เฝ้าพระองค์ท่านนะคะมันคือความสุขอันนั้นที่พระองค์ได้ไปเฝ้านะคะ
ก็เป็นความชุ่มเย็นก็พี่มีโอกาสตอนนั้นท้องลูกคนคนแรกอะนะคะก็ได้ไปกับคณะละครเวทีที่เอ่อถวายมอบเงินถวายให้พระองค์ท่านไปเข้าเฝ้าท่านที่ที่สวน
สวนจิต
ไม่รู้สวนจิตหรือสวนจิตรดานะคะนานละประมาณสามสิบกว่าปีท่านโอ้โหอย่างที่บอกพี่ก้องบอกท่านอยู่บนพระแท่นแต่รอยยิ้มของท่านหรือพระเมตตาของท่านเนี่ยมันชุ่มชื่นมาถึงหัวใจถึงว่ามาถึงวันนี้เรายังรู้สึกได้แล้วก็เคยไปเข้าเฝ้าตอนที่ เราทราบว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านไปพักรักษาตัวที่พระราชวังไกลกังวลตอนนั้นนะฮะเราก็ไปกับกลุ่มเพื่อนแล้วก็ไปดักกันอยู่ตรงทางที่ท่านจะลงมาจากเขาเต่าแล้วก็ไปหาตรงที่ที่มันกลางแดดก็ได้แต่ว่าทางขึ้น รถไฟอะค่ะทางรถไฟท่านจะได้ชะลอรถแล้วก็มีแต่กลุ่มเราถ้าท่านหันมายิ้มให้นะเราก็โอ้โหเราเราร้องไห้น้ำตาไหลนะมันเป็นสิบปีแล้วนะคะแต่เราไม่เคยลืมแล้วเราก็บอกว่า เนี่ย พระเมตตาของท่านนะมันทำไมมันถึงได้มีพลังมากมายอย่างนี้ก็ไม่รู้อะค่ะ
พี่ปู่เคยป้องอ่ะ
พี่ปูก็เคยเข้าเฝ้าตามงานต่างๆนะคะก็เห็นไกลๆก็ปลื้มแล้วได้แค่แค่ได้เห็นพระองค์ท่านก็ก็ปลื้มแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะพี่โอมีความรู้สึกนะคะทุกครั้งที่เราเปล่งเสียงคำว่าทรงพระเจริญ มันมาจากใจ มันคือความรู้สึกที่เรามีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าทรงพระเจริญทุกครั้งนะคะ
อีกอย่างหนึ่งที่เกิดขึ้นที่ทุกคนแบบรู้สึกว่าแบบนี่คือความน่ารักของคนไทยค่ะตอนนี้มีอาสาจิตอาสาหลายหลายรูปแบบมากบางคนมาจากต่างจังหวัดรวมตัวกันเอามอเตอร์ไซค์มารับส่งฟรี หลายๆคนมาเอามาแจกน้ำแจกขนมอะไรเงี้ยค่ะทำหลายๆอย่างช่วยๆกัน
ก็เราก็ได้มาจากพระองค์ท่านแหละค่ะมันเป็นวัฒนธรรมนะของการให้ของความรักนะฮะความมีน้ำใจของคนไทยอ่ะประเทศไหนมันไม่มีในโลกนี้ค่ะเพราะนั้นสิ่งอย่างนี้เราต้อง
ความมีน้ำใจ คนไทย
เก็บไว้
หวงแหนแล้วก็รักษาเอาไว้นะคะบอกว่าคนไทยเราเนี่ยมีสิ่งต่างๆที่เป็นอย่างที่บอกว่าชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เนี่ยตอนนี้เรามีอยู่ บางคนเห็นคุณค่าบางคนสำนึกบางคนไม่ได้เข้าใจอะนะคะไม่เป็นไรเราลองศึกษาดูเราเปิดใจแล้วเราดูว่าวันหนึ่งเมื่อเราจะต้องแบบเสียอะไรไปเนี่ยแล้วเราจะรู้ว่าชีวิตเรามันไม่ได้มีปกติสุขอย่างนั้นสิ่งที่เรามีอยู่นี่คือต้องบอกว่ามันมันร่มเย็นเป็นสุขอยู่แผ่นดินของท่านเนี่ยให้ความอบอุ่นร่มเย็นจริงๆค่ะ
ที่สุด
บ้าน
ค่ะ
พี่ก้องอยากเสริมอะไร
เราอยู่
ย่องเหมือนที่ท็อปนะคะแล้วก็รู้สึกว่าดีใจแล้วก็พวกเราทุกคนก็ภูมิใจนะคะในความเป็นคนไทยแล้วก็ภูมิใจที่ได้เกิดในรัชกาลของพระองค์ท่านแล้วก็อยู่ในประเทศไทยที่มีสถาบันกษัตริย์มีชาติไทย
รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ศาสนาว่า ภูมิใจที่สุดค่ะตรงนั้นค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอ